สวัสดีครับ วันนี้ร้านซ้งเฮงฮวดนะครับอ่าจะมาแนะนำเครื่องรีวิวตัว Isuzu สี่สูบนะครับ ตัวหายากนะครับตัวนี้ หายากยิ่งกว่าทองนะครับ Isuzu สี่ บี จี หนึ่ง ปั๊มแถวนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรง เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมครับ โซโล่สวยๆเลยนะครับสภาพ ติดเกียร์พร้อมนะครับ Isuzu สี่ บี จี หนึ่ง นะครับ หายากนะครับ สี่ บี จี หนึ่ง อ่าเครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับ อ้าวเร่งหน่อย